ครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวพูดคุยนะครับเกี่ยวกับปัญหาที่หลายท่านสอบถามมานะครับ ลูกค้าหลายท่านบอกว่าเวลาเล่นมีคนที่เขาฟังเสียงลูกเต๋าออกควรทำยังไงดีนะฮะ เวลาเล่นมีคนที่เขาฟังเสียงลูกเต๋าออกควรทำยังไงดีนะครับ ผมมาเสนอชุดนี้นะครับเป็นชุดเต๋าลบเหลี่ยมลบมุมป้านนะครับเป็นชุดเต๋าลบเหลี่ยมลบมุมป้านนะครับลักษณะของเต๋านะครับมาดูพร้อมกันครับ ฮะสวยงามครับเนี่ยนะฮะ เป็นเต๋าที่สวยงามชุดหนึ่งเลยนะครับ ลบเหลี่ยมลบมุมนะครับเป็นมุมป้านเพื่อให้มันเด้งดีนะครับเสียงมันจะอาดังสวยงามครับเสียงเพราะเสียงแน่นนะฮะ อ่านะฮะเห็นนะสวยมากครับชุดนี้อ่ามาลองชมกันนะครับ นอกจากจะป้องกันเสียงแล้วนะครับพวกนี้ยังเป็นลูกเต๋าที่อ่า ทำมาแล้วนะครับเป็นเต๋าสมัยใหม่นะครับจะต้องไม่ตายต่ำนะครับไม่ตายต่ำคู่มีสิบเอ็ดมีหนักสูงนะครับ ไม่ตายต่ำคู่มีสิบเอ็ดมีหนักสูงนะครับมาลองชมกันนะครับเดี๋ยวดูพร้อมๆกันเลยครับ อย่างนี้ผมเขย่าค่อยๆนะครับเปิดครับหกสี่สี่ นะไปนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ไปมันเด้งกลับนะ อ่านี่ค่อยมากครับค่อยกว่าเดิมอีกเปิดครับหกสองสองอ่านะ การเขย่าเนี่ยก็คืออ่าท่านที่ได้ไปนะครับต้องบอกก่อนว่า ต้องปรับน้ำหนักมือของตัวเองก่อนนะครับให้เข้ากับลูกเต๋านะครับ ไม่ได้หมายความว่าทุกท่านจะเขย่าไปถึงใส่เลยนะครับต้องมีการฝึกซ้อมก่อนนะครับ อ่ะคู่สามครับเห็นนะฮะ ไม่ตายต่ำนะครับไม่ต้องกลัวนะครับลูกเต๋ามันไปของมันเองนะครับ อ่าครับผมเสียงเพราะมากครับ อ่ะหกสี่สองครับอ่านะฮะ ถือว่าเล่นได้ครับเต๋าอย่างนี้ อ่าค่อยมากเพราะมากเปิดครับหกหกเอี่ยวอืม หลายท่านอาจจะชอบลักษณะนี้นะครับอ่ะต่อไปลองแรงๆดูนะครับลองแรงๆ อ่านะครับเปิดครับ อ่ะสามสี่ห้าอ่าอย่างนี้อยู่ได้ครับถ้าเขย่าแรงขึ้นอย่างนี้เจ้ามือยิ้มเลยครับ อ่านี่ผมเขย่าแรงให้ดูเลยนะครับมีค่อยมีแรงนะครับให้ทุกท่านลองพิจารณาดูนะครับ สี่สามสามถามว่าเสียงอ่ะมันไปไหมเสียงมันไปหมดนะครับมันเหมือนอยู่แต่ไปเหมือนไปแต่อยู่นะครับ แรงต่อครับเริ่มมัน อ่านะครับเสียงแน่นมากครับเปิดครับ ห้าสี่สองอ่าเห็นไหมฮะ นะครับประมาณนี้เลยครับลูกเต๋าชุดนี้ ต่อไปจะลองมาค่อยๆดูนะครับลองเขย่าเน้นๆดูนะครับว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นยังไงอ่ะลองชมกันนะครับ อ่านะครับเต๋าสวยครับ อ่าเขย่าค่อยๆครับเขย่าค่อยๆเสียงเหมือนจะมีสี่อยู่เปิดครับอ่าหกห้าสามเห็นไหมฮะ ลูกเต๋านะครับท่านใดได้ไปแล้วนะครับผมแนะนำทุกครั้งนะครับว่า จะต้องทำความฝึกซ้อมนะครับปรับน้ำหนักมือของตัวเราให้เข้ากับลูกเต๋านะ เพราะไม่ว่าจะเต๋าจะดียังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราไม่มีการฝึกฝนไม่มีการฝึกซ้อมไม่มีการเตรียมตัวนะครับผลลัพธ์ที่ได้มาไม่ดีแน่นอนครับอ่ามาลองชมกันต่อครับ อ่าค่อยมากครับเปิดนี้ กลัวว่าสี่จะอยู่เหลือเกินเปิดครับอ่าหกหกสามนะครับอ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดที่ดูนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา สร้างผลงานเสนอผลงานต่อๆไปนะครับรับรองครับว่าเรามีอะไรเราจะมานำเสนอนะครับเป็นประโยชน์บ้างไม่เป็นประโยชน์บ้างก็ ทุกอย่างอยู่ที่ท่านนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ